ซากปราสาทบ้านจานอยู่ข้างหน้าอิฐสีเหลืองมีเม็ดแรงปนเป็นภูเขาอิฐเลยเกิดจากการระเบิดปราสาทลงมาทางด้านหลังก็ยังเหลือร่องรอยของประตูหลอกอยู่นะครับอันนี้ก็ยังเป็นการก่อแบบสไตล์เขมรครับคือฝนอิฐนะครับแบบเหลี่ยมแบบนี้นะไม่ใช่ว่าฝนให้เรียบแล้ววางมันจะได้นะเสากรอบประตูรูปแปดเหลี่ยมก็พังทลายหมดแล้วแกนทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับวงกบประตูใหญ่มากแสดงว่าประตูบานเปิดเข้าอ่ะจะต้องเป็นบานที่ใหญ่มากเพราะว่าสมัยพระเจ้าราเชนทรวรมันนับถือสองศาสนานะมีพุทธมหายานกับฮินดูนะครับนับถือเทพเจ้าผมคิดว่าอาจจะเป็นพระวิษณุก็ได้นะ เอ้ามีคนเอาพริกมาใส่ในนี้เป็นการทำพิธีกรรมอะไรหรือเปล่าเข้ามาแล้วในปรางทมอใบกรีมที่เป็นส่วนหนึ่งของผนังเป็นห้องเก็บสมบัตินะครับข้างล่างปรางนะเขาขุดจนเสร็จแล้วเนี่ยสูง กว้าง แล้วรู ที่เจาะ ลึกแล้วกว้างเพื่อใส่อุปกรณ์บางอย่างครับปึ๊บ สำหรับการยก วงกลมพวกนี้คือมีการอุดไว้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนมีคนเอาปูนซีเมนต์มา ปิดอะไรไว้บางอย่างครับมันจะเจาะออกไปครับอันนี้คือเอาออกไปแล้ว